สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับร้านพอพานุพงศ์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูเจ้า KSR สีชมพูนะครับ สตาร์ทมือ พามาวนดูรอบคันกันก่อน สภาพเดิมๆครบๆเลยนะครับ และทีเด็ดของคันนี้เลยก็คือ สตาร์ทมือไม่พอนะครับ เลขทะเบียน 191 นะครับ โอ้โห เลขสวยๆ ความหมายดีครับ ความหมายของเลขนี้ก็คือเป็นเลขที่ดีมาก อิทธิพลของเลขนี้จะส่งผลให้เจ้าของ นะครับ เจ้าชะตานะครับ ศึกษาหาความรู้ มักชอบศึกษาค้นคว้านะครับ ในสิ่งลี้ลับ <laughs> สิ่งลี้ลับนี่แปลกๆนะ เหมือนหวยเหมือนอะไรเลย นะครับ แหวกแนวไม่เหมือนใครนะครับ ความรักก้าวหน้าความสำเร็จมุ่งมั่นสูงนะครับ แสวงหาความสำเร็จในชีวิต ชีวิตมักจะประสบความสำเร็จในด้านการรับ อุปถัมภ์จากผู้ใหญ่นะครับ หรือผู้มีอำนาจให้การสนับสนุนเป็นหมายเลขนำโชคนะครับ ได้รับเกียรติอย่างสูงในสังคมนะครับ ส่งผลดีให้กับชีวิตความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ โอ้โห นี่ไม่ได้เอา มาพูดเองนะครับ นี่ มีเว็บกันอยู่ เอามาจากในเว็บเลยครับผม ความหมายเลขเนาะ ลองไปเปิด ไป search หากันได้ครับ ความหมายเลข 191 นะครับ คันนี้ชุดสีก็จะเป็นชุดสีเดิมๆนะครับ ถังเดิม ถังสวยครับคันนี้ครับ แฮนด์แผงคอก็จะประมาณนี้ สีก็จะมีซีดนิดหน่อยนะครับ ตามกาลเวลาเฉพาะสีชมพูเนาะ ชุดสีสีชมพูนี่ถ้าไม่คิดอะไรมากก็ขี่แบบนี้นะครับ นี่ครับจะมีการซีดนิดหน่อยจะพาดูรายละเอียดกัน สีชมพูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าชิ้นอื่นก็โอเคนะครับ พาดูสีดูอะไร ตัวนี้ก็จะเป็นทำสีมาเนาะตัวนี้ครับผม แต่เครื่องสวยนะครับ เครื่องนี่ฝาปิดเครื่องเนี่ยโอ้โหแจ๋วแจ๋วเลยคันนี้รีวิวแบบไม่ได้ล้างนะครับ เพราะว่าขี้เกียจนะครับ คนขายขี้เกียจเพราะว่าขี่เล่นอยู่ประจำนะครับ ชอบเลขมันคันนี้191อ่ะ เดี๋ยวมา ดู สตาร์ทมือนะครับคันนี้ โอ้โห ติดง่ายมากเสียงนิ่มๆนะครับ อ่ะมาฟังเสียงกัน ไม่ต้องตกใจนะครับ เสียงป้ายทะเบียน ป้ายทะเบียนสั่นนิดหน่อยนะครับ เป็นไงเสียงเครื่องนิ่มๆ โอ้โห สตาร์ทง่ายมากครับ เสียงเครื่องนี้นิ่มมากคันนี้ อ่ะ ปิดแล้วเอาใหม่อีกสักรอบ โอ้โห ฟิวฟิวเลยครับ ฟิวฟิวสตาร์ทง่ายมาก คันนี้ขายอยู่เพียงนะครับ 14,999 บาทนะครับ KSR สตาร์ทมือนะครับ ภาษี 68 เล่มโอน ไม่ขาดนะครับ แถมเลขทะเบียนสวยๆนะครับ ความหมายดี เลข 191 นะครับ ใครชอบรีบมาจัดเลย มีคันนี้คันเดียวเท่านั้นนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากร้านไว้ด้วยนะครับ เบอร์โทร 0989396321 นะครับ สวัสดีครับ